ราคานะครับถูกกว่า Eco Car แต่ได้รถ ALTIS ใหญ่ๆไปเลยคันนี้โฉมใหม่เรียบร้อย All New นะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่อนคันนี้แค่ประมาณ เก้า ใบเทาฟรีดาวน์ได้นะครับ ที่สำคัญซื้อกับเพชรยนต์รับประกันครับ เครื่องยนต์เกียร์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ แล้วกล้ารับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้ถ้าสนใจดูคลิปให้จบครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม อิฐเพชรยนต์นะครับที่ปรึกษาการขายรถมือสองของบริษัทเพชรยนต์บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะครับแล้วก็ต้นๆของประเทศ เราเป็นอันดับหนึ่งเลยการปล่อยสินเชื่อนะครับไม่ว่าจะเป็น ที ที บี กรุงศรีนะครับหรือว่าบริษัทอื่นๆ ฉะนั้นเราจะให้ดอกเบี้ยให้คุณลูกค้าพิเศษเลยครับเริ่มที่ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเริ่มผ่อนเริ่มต้นที่ สาม ปี แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นอั่งเปานะครับแจกอั่งเปาด้วยรางวัลจุกๆไปเลย อย่างเช่นฟรี ประกันฉุกเฉินไปเลย สอง ปีนะครับคันนี้ ALTIS ไฮบริดนะครับเป็นรุ่นไฮบริดฉะนั้นประหยัดประหยัดน้ำมันมากๆ รุ่น Mid นะครับรุ่นกลาง คือออปชันเนี่ยจะได้มากกว่ารุ่น Entry เยอะเลยนะครับ แต่ก็ ออปชันบางอย่างของรุ่น High ไม่มีแต่จริงบางคนเอาตรงๆนะ ซื้อรถมือสองถ้าอยากจะประหยัดน้ำมันเอออยากจะประหยัดเงินในกระเป๋านะครับ คันนี้คือคำตอบครับ คันนี้มาพร้อมกับกระจังหน้านะครับ เป็นโครเมียม แล้วก็ตัวสัญลักษณ์ไฮบริดสีฟ้า ไฟคุณลูกค้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับหล่อๆ แล้วก็ที่สำคัญสว่างมากๆ พร้อม แอล อี ดี Line Guiding ครับ เป็นทั้งสีฟ้าและสีขาวนะครับ ต่างกับรุ่นท็อปไม่เท่าไหร่ครับ แต่ประหยัดไปได้ละเป็นหลักแสนเลยนะครับ ส่วนรอยต่อต่างๆของ ตัวกันชนนะครับ แล้วก็บอดี้นะกระชับสนิท คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ ยังไม่ได้ปรับสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าปรับสภาพนะครับ เราจะมีการขัดเคลือบให้คุณลูกค้าเรียบร้อย เพราะฉะนั้นประหยัดเงินไปคุณลูกค้าได้เยอะเลยนะครับ ภาษีพรบเดี๋ยวเพชรยนต์ต่อให้ครบครับผม นอกจากนั้นนะครับ เรา ช่วย save ติดฟิล์มคุณลูกค้าใหม่ด้วย ยางเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการปรับสภาพให้คือเราเป็นเจ้าของไทยพลัสอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทรถยนต์ เกี่ยวกับการตั้งศูนย์ถ่วงล้ออะไหล่ยางไฟฟ้าแบตเตอรี่ มันจะดูแลให้ด้วยนะครับ คุณลูกค้าได้ยางแบรนด์ครับ ยางมิชลิน แล้วก็ดิสเบรกนะครับ พร้อมกับแม็กสวยๆเลย อันนี้ซูมให้ดูในส่วนของซุ้มโช้คนะครับ สัญลักษณ์ไฮบริดนะยังนะครับยังใหม่ๆเลย คันนี้ปี สองพันยี่สิบ ครับผม เป็นโฉมใหม่เรียบร้อยโฉม all new นะ ฉะนั้นแบบว่าใช้ได้ดูไม่เบื่ออีกระยะยาวเลย แล้วที่สำคัญมากับช่วงล่างใหม่นะครับ คือช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ มากับ ปีกนกอิสระคู่ให้ความนุ่มนวลและเกาะถนนในการขับขี่นะครับ แตกต่างกับรุ่นเดิมมากๆ ถ้าจะซื้อ ALTIS ทั้งทีก็อย่างที่บอกให้ให้รุ่น หนึ่งเก้าสองศูนย์ ขึ้นมานะ เป็นโฉม ที เอ็น จี เอ เรียบร้อย กระจกแท้ครับจาก Toyota คันนี้นะครับ ไฟเลี้ยวคันนี้ที่กระจกข้างนะครับ แล้วเราก็ติดฟิล์มคุณลูกค้าเรียบร้อยที่เป็นกระดาษทิชชู่นะครับ ถ้าซื้อไปแล้วก็สามารถเอากระดาษทิชชู่ออกได้เลยนะ แล้วนี้ก็ กระจกแท้จากโตโยต้าที่เปิดประตูเป็นโครเป็นโครเมียมนะครับ คันนี้เป็นสีขาวนะเพราะฉะนั้นเหมาะกับเมืองไทยเลยหนึ่งฝุ่นไม่ค่อยเกาะเยอะนะครับสองสะท้อนแสงออกไปเวลาขับขี่ในประเทศร้อนๆแบบเมืองไทยเนี่ยสบายๆตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำพร้อมเดินด้ายสีครีมนะครับเป็นเบาะทรง bucket seat ทรงสปอร์ตครับโอบอุ้มสรีระในการขับขี่โดยเฉพาะเวลาเลี้ยวโค้งที่ความเร็วสูงทำให้คุณลูกค้าไม่เหวี่ยงเกินไปแล้วก็ที่สำคัญคือปลอดภัยด้วยนะครับมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติเกียร์หุ้มหนังนะครับ รถก่อนส่งมอบให้คุณลูกค้าเพชรยนต์จะมีการปรับสภาพให้นะครับอย่างเช่นตัว body นะครับตัวสีเราจะขัดเคลือบ เบาะเราทำสปาให้ส่วนไหนที่เป็นรอยต่างๆนะเราจะเก็บงานให้คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงอันนี้ประหยัดเงินในกระเป๋าไปได้เยอะเลยส่วนนี้คือสภาพของตัวหนังและตัวยูริเทนและตัวคาร์บอนต่างๆนะครับในการตกแต่งรถให้เห็นเลยสวยๆนะครับ รถของเพชรยนต์เข้าศูนย์ตลอดครับคุณลูกค้า ฉะนั้นพวกเล่มอะไรต่างๆนี่มีครบนะครับที่สำคัญทุกคันมีแหล่งที่มาที่ไปไม่ใช่รถสีเทาไม่ใช่รถผิดกฎหมายคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลอ๋อแล้วที่สำคัญคือรถซื้อซื้อรถมือสองทั้งทีอีกอยากให้ข้อคิดนะครับ คืออย่าดูที่ราคาถูกอย่างเดียวครับผมคุณลูกค้าลองคิดดูตามตรรกะนะครับถ้าเกิดรถที่คุณภาพเท่ากันอันนึงแพงกว่าอันนึงถูกกว่าถามว่าอันแพงกว่าขายได้ไหมครับไม่มีทางถูกไหมครับแต่ว่าทำไมเพชรยนต์ถึงไม่ขายรถราคาตลาดไม่ขายรถตลาดเพราะว่าหนึ่งเราเช็คมาแล้วเราคัดมาแล้วครับต้องคุณภาพเกรด A เท่านั้นไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกรอใหม่อันนี้คุณลูกค้าถ้าซื้อไปแล้วไปพิสูจน์นะครับกับโตโยต้านะครับว่าคันนี้ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกรอใหม่เนี่ยสามารถเอามาเคลมกับเพชรยนต์ได้เลยอันนี้อีกกล้าการันตีสองนะครับรถเนี่ยเป็นสีเดิมๆไม่มีการกลับสีเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าซื้อไปเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณลูกค้าเองนะครับเพราะว่าราคาจะไม่ค่อยตกเครื่องยนต์เดิมๆครับไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ไม่มีการตัดต่อตัวถังซึ่งการตัดต่อตัวถังสามารถเช็คได้จากตะเข็บเม็ดอาร์นี่ครับให้เห็นเลยนะว่าน็อตไม่มีการไขขันขยับนะครับเดิมๆจากโรงงานแบบนี้นะครับป้ายต่างๆนะจาก Toyota Motor Thailand นะเห็นชัดๆเลยอันนี้แกะพวกตะเข็บเม็ดอาร์ให้ดูนะครับตรงรอยบุ๋มๆขาวๆนะครับถ้ายังเห็นแบบนี้นะครับเนี่ยครับเห็นชัดเจนเลยนะครับก็คือเดิมๆจากโรงงานสภาพเบาะต่างๆนะตัวหนังนะครับสภาพดีอยู่เลยมาพร้อมมีระบบพ่นแอร์นะครับก็คือตรงตรง ตรงเบาะรถใช่ไหมจะสามารถที่จะพ่นแอร์ได้ทำให้คุณลูกค้าได้ความแบบว่าไม่อับชื้นไม่ร้อนนะครับมาพร้อมระบบนะครับเบรกโฮนะครับแล้วก็เบรกมือแบบไฟฟ้าแล้วมีปุ่ม อี วี โหมดด้วยช่วยประหยัดน้ำมันได้เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดกดใช่ไหมครับจะทำงานด้วยระบบไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ยประหยัด ค่าน้ำมันไปเยอะเลยนะครับทำงานได้ความเร็วถึงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงคันนี้มากับ กระจกแท้โตโยต้าทุกบานเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะคุณลูกค้าอันนี้มันสภาพเบาะภายในอันนี้ให้เห็นนะว่าเบาะนะสภาพสวยๆอยู่เลยแล้วก็ ALTIS มีความกว้างขวางคืออีกนิดเดียวก็แคมรี่แล้วใครที่กำลังมองหารถที่ครอบครัวนะแล้วก็ราคาคันนี้แค่ สี่แสนหกหมื่น หมื่นเก้าพัน ถ้าปัจจุบันคุณลูกค้าอยากได้รถป้ายแดงนะ ได้แค่ซิตี้คาร์เท่านั้น แต่ว่าถ้าคุณลูกค้าเนี่ยกังวลเรื่อง หนึ่ง ถ้ามีครอบครัวใช่ไหมครับ มีลูกมีผู้ใหญ่อย่างเงี้ยซิตี้คาร์อาจจะไม่เหมาะละ คันนี้คือขนาดกำลังดีเลยที่สำคัญนะประหยัดเงินในกระเป๋า ยิ่งโดยเฉพาะถ้าจะออกป้ายแดงนะคุณลูกค้าจะต้องมีเงินดาวน์ใช่ไหมครับ บางทีก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าออกรถกับเพชรยนต์สามารถฟรีดาวน์ได้ แต่นี่ขอบอกนะ อยู่ที่อาชีพและเครดิตของคุณลูกค้า คันนี้พอพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังนะครับ แล้วก็ป้ายไฮบริดแล้วก็ป้าย Corolla ALTIS ชัดเจน กล้องมองถอยจอดตรงนี้นะครับ แล้วก็ซูมให้ดูส่วนข้างล่างนะครับ เดี๋ยวจะเปิดในส่วนของ กระโปรงหลังให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงปุ่มเปิดจะอยู่ข้างในรถนะครับ โอเค ตอนนี้เปิด กระโปรงท้ายคุณลูกค้าดูนะครับ คันนี้แถมให้ด้วยครับ เป็นตัว ที่ดับเพลิงนะครับ Fire Extinguisher นะครับ แล้วก็ที่เก็บของมาพร้อมยางสัมภาระนะครับ พร้อมอุปกรณ์อะไหล่แม่แรงต่างๆ ครบถ้วน เบาะที่เก็บของในขนาดกว้างใหญ่เลยนะครับ สามารถเก็บถุงก๊อฟได้หลายใบเลย แล้วรวมทั้งกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ก็ได้นะครับ ส่วนรอยต่อต่างๆนะของกันชนต่างๆแนบสนิท นอกจากนั้นนะส่วนแม็กกับดิสเบรกครบไปเลยสี่ล้อยางแบรนด์ครับยางมิชลินนะครับ นี่คือส่วนของตัวถังนะครับ ถ้าเกิดวิดีโออีกนะเร็วเกินไปก็สามารถลดความเร็วได้นะครับ อีกต้องการอาจจะเร็วหน่อยเพื่อเป็นการประหยัดเวลาของคุณผู้ชมเองนะครับ จะได้ดูรถชัดๆ นอกจากนี้อันนี้เป็นที่เปิดประตูโครเมียมกระจกแท้จากโตโยต้าทั้งสองบานนะครับ ในส่วนของติดฟิล์มให้เรียบร้อยครับประหยัดเงินไปเลยเยอะๆเลยนะครับคันนี้ซื้อรถกับเพชรยนต์ทั้งทีอยากให้ได้รถที่ครบจบ ไม่ต้องไปเข้าศูนย์นะครับไม่ไม่ต้องไป ซ่อมเพิ่มเติมซึ่งเอาตรงๆว่าซื้อรถ มือสองที่ต้องไปปรับสภาพเนี่ยคุณลูกค้าจะ อาจจะคาดเดาไม่ได้นะว่าหนึ่งจะได้ใช้รถเมื่อไหร่ คือซื้อแล้วไม่ได้ใช้สองอาจจะถูกย้อมแมว อาจจะเจอมิจฉาชีพ อันนี้ซื้อให้ครบจบที่เพชรยนต์ เราดูแลคุณลูกค้ามากกว่า ยี่สิบห้า ปีกว่า ห้าแสนรายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรารักษาชื่อเสียงแน่นอน นี่คือสภาพการตกแต่งของอันนี้ประตูด้าน cockpit นะครับ คือคนขับลำโพงนะครับ สภาพสมบูรณ์นะ แล้วก็ส่วนตกแต่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนอลูมิเนียมหรือว่าปุ่มต่างๆนะยังสวยๆเลย มาพร้อมครับ เบาะไฟฟ้าครับ แล้วก็ที่พ่นแอร์นะครับ เสาบีครับน็อตไม่ได้ไขขันขยับใดๆทั้งสิ้นครับ แล้วก็ซูมต่อครับในส่วนของคันเร่งแป้งเบรกไม่มีการไม่มีสนิมนะไม่มีการจมน้ำสภาพใหม่ๆอยู่เลยนะครับ คันนี้มาพร้อมระบบสตาร์ทมือนะ Engine Start Stop Engine พร้อมปีกมือไฟฟ้าเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ สตาร์ทเงียบมากๆสมกับเป็นรถไฮบริดนะเอาอย่างเงียบจนแล้วถ้าใครไม่เคยใช้อาจจะตกใจว่านี่คือสตาร์ทหรือยังนะครับ ตอนนี้ก็คือพร้อมและ ready พร้อม ไมล์แค่แสนเก้านะครับ ถ้าหารจำนวนปีก็คือถือว่าเป็นการใช้งานตามปกตินะครับ แต่คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะ ได้รถที่เข้าศูนย์ตลอด อันนี้เพชรยนต์กล้าการันตี Air Condition เป็นแบบออโต้ครับ เกียร์ เกียร์ออโต้นะครับหุ้มหนังมีปุ่ม อี วี Mode มีปุ่มสามารถที่จะปิดระบบป้องกันการลื่นไถลได้นะครับ อันนี้ใช้กรณีที่แบบติดลมนะครับ ปรับ Drive Mode คือการขับขี่ได้นะ เดี๋ยวจะขออนุญาตเปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ ก่อนไปถึงเครื่องยนต์เดี๋ยวขอซูมให้ดูในส่วนแม็กด้านหน้านะว่าสภาพยังสวยๆอยู่เลยนะครับพร้อมดิสเบรกยางมิชลิน ก่อนส่งมอบคุณลูกค้าเราจะมีการปรับสภาพให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทีนะครับ โดยบริษัทไทยพลัสบริษัทไทยพลัสเป็นบริษัทลูกของเพชรยนต์เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ อันนี้ซูมให้ดูนะในส่วนของฝากระโปรงต่างๆนะรูระบายอากาศต่างๆ รูกลมคมสวยเหมือนเดิมจากโรงงานนะครับผ้าม่านต่างๆ ไม่มีการ ตกท้องช้างใดๆทั้งสิ้นคานหม้อน้ำนะครับให้เห็นรูตะเข็บเม็ดอาร์ครอยต่างๆ หรือว่าคานแก้มข้างคานหม้อน้ำต่างๆนะรูกลมคมสวย เครื่องยนต์เดินสนิทครับราบเรียบนะไม่มีเสียงสะดุดอะไรทั้งสิ้นนะครับ อ่าค่อยๆดู แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ อยากมาดูรถจริงมาดูได้อิดอยู่ที่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก สำนักงานใหญ่นะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายพร้อมจะดูแลคุณลูกค้า อยู่ต่างจังหวัดวิดีโอคอลดูรถจริงๆ สดๆก็ได้ไม่ต้องกลัวว่าเป็นมิจฉาชีพ ไฟแนนซ์สามารถวิ่งเซ็นที่บ้านคุณลูกค้าได้เลย แล้วมีบริการส่งรถสไลด์ส่งถึงบ้านได้ด้วย ถ้าสนใจคันนี้นะครับ ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สี่ สอง ห้า สอง เก้า เจ็ด นะครับ หรือ add ไลน์ ไอ ดี ihtbox ihtbox อิดพร้อมจะดูแลคุณลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอ้ออย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าอิดจะเอารถมือสอง รถเก๋งมือสองเกรด A ของเพชรยนต์มานำเสนอต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ